กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิไปซื้อถ่านซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านอ่า คำตะจานพุ่นเนาะวันนี้ก็สิเป็นบ้านเวินคูนพี่น้องเลย อ่าทางไปก็ อ่าไกลพอสมควรพี่น้องเลยก็ประมาณอ่า ลักอ่าลักปลายเนาะ พาชมบรรยากาศอ่า ริมทางพี่น้องริมทางริมถนนเนาะตามธรรมชาติไปนำกันพี่น้องเลย อยู่แต่ อ่าหัวแต่สวนเนาะวันนี้พาชมบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง อ่าพี่น้อง โอ้เด็กน้อยฮะลิ้นน้ำหาปลาได้เนี่ย อ่า ย่านแต่ฝนตกห้ามพี่น้องเลย ไปซื้อน้ำซื้อถ่านเนี่ยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเอามาได้หรือบ่ ถ่านก็เสียใส่ท้ายมาพี่น้องสิหาแนวมัดแนวหยังมาเนาะ นี่ตุกน้ำก็ นี่ไว้ใส่ขาพี่น้องไว้ไว้ทางหน้า ป๊าดข้าวกับเจ้างามไปเลยเนี่ย นี่เป็นบ้านเวินคูนพี่น้องเอ้ย บ้านเวินคูนเมืองไซบุทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะ ใกล้ๆกันกับบ่อนบ่าวจอนเฮ็ดงานแหละพี่น้องเอ้ยกับหมู่บ้านเดียวกันเนาะแต่บ่อนบ่าวจอนเฮ็ดงานมันเสีย เลยไปจักหน่อย เป็นเดินโรงเรียนพี่น้องเอ้ย โรงเรียนในหมู่บ้านเนาะ งัวก็มีโต๊ะใหญ่ๆ งัวงัวพันธุ์พี่น้องเอ้ยงัวผสมเนาะ แล้วงัวพันธุ์แท้ก็มันสีตัวใหญ่กว่านี้ เวลาสิไปซื้อ อ่าของอยู่ของกินก็ต้องไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตลาดพุ่นเนาะ อยู่บ้านอ่าอยู่บ้านโนนคูนนี่อ่าบ่มีตลาดพี่น้องเอ้ย มีแต่ห้างค้าขายเครื่องทั่วไปเนาะ ถ้าสิไปตลาดซื้อนะอยู่นะกินก็ต้องไปซื้ออยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ตลาดมันมีอยู่สามมื้อพี่น้องมื้อมื้อวันศุกร์แล้วก็วัน อ่าวันพุธเนาะวันพุธแล้วก็วันอ่าวันศุกร์ วันจันทร์ เข้าได้หน้างามอะไรพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ส่วนมันส่วนอย่างก็งามดีครับ คือสิหัวใหญ่นะพี่น้องแถวนี้ก็เจ้านอนไห้นอนนาหลายเนาะแถวนี้ เอ้พี่น้องเพิ่นมาแหละ อ่า แสดงว่าเพิ่นมาไวเลยพี่น้อง แค่นี้เข้าน้ำงามเลยพี่น้อง อ้าวแต่ทางแถวนี้โหดอะไรเนี่ย น้ำห้วยก็เริ่มบกเลยพี่น้องเอ้ย ตอนฝนตกใหม่ๆเนี่ยป๊าดตะกี้น้ำขึ้นหลายอีหลีแถวนี้ โอ้ชมบรรยากาศ เอาพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านคันท่าจานแล้วเนาะ เดี๋ยวสิแวะซื้อซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำซื้อถ่านก่อนเนาะสิแวะถามถ่านมันก่อน ว่าเพิ่นมีถ่านขายบ่ อ๋อ นี่พี่น้องถ่านกะ ถ่านก็มีอยู่เนาะโอ้ว่าสอบเท่าใด นี่พี่น้อง น้ำก็มาซื้ออยู่นี่เนาะพี่น้อง ก็ไกลกันอยู่เนาะ น้ำก็เอามา ได้ทีละตุกพี่น้องเอ้ย <laughs> จะคลองเพิ่นเนาะ ท่านสอบเท่าใดแม่ สี่สิบห้าพันอ๋อพี่น้องเอ้ยสี่สิบห้าพันอยู่พี่เนาะ มีแพมเพิร์สบ่ ห่อสีส้มมีบ่ เอ็กซ์ แอล ซื้อแพมเพิร์สให้น้องมิวกี้เลยพี่น้องเอ้ย อ่านี่เป็นอ่า อันขายเครื่องเนาะขายของซ้ำพี่น้องเลย มีปั๊มน้ำมันเลยเนี่ย ทางผู้สิเป็นตลาดเนาะ เวลาซื้อน้ำแล้วก็สิไป ตลาดพี่น้องเลยตลาดก็ใกล้ๆกัน น้ำก็ตุกละสิบพันเนาะ ได้ตุกเดียวพี่น้องเลยบ่จักถ่านบ่จักน้ำเนาะเสียไปได้บ่ เอาพี่น้องตอนนี้ก็ซื้อแล้วเนาะทั้งน้ำทั้งถ่านพี่น้องเลย ถ่านสอบละสี่สิบห้าเนาะน้ำตุกละสิบพันพี่น้องเลย แพมเพิร์สน้องมิวกี้เพิ่นสี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวสิอ่าไปตลาดต่อพี่น้องเลยไปซื้ออ่า กระดูกหมูกันเนาะ กระดูกหมูมาไว้ต้มให้อ่า น้องหมาเพิ่นพี่น้องเลย โอ้ตลาดจ้ะ อ่า จัก พี่น้องซื้อกระดูกหมูก่อนจากโลหนึ่งเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่มีกระดูกหมูป่ะ
กระดูกนี่หน่อยเดียว
อ๋อ กระดูกหมูก็มีหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย มีอยู่ห้านเดียวเนี่ยบ่ขายสิ้นหมู
แม่นมื้อนี้วันมื้อนี้มีหางเดียว
อืม อืม เอาให้ในโลหนึ่งฮอดฮอดบ่โล
กระดูกนี่วะ
อ่าแม่น
ได้ได้ได้
ถ้าบ่ฮอดก็เอาเอาเท่าที่มีก็ได้
เดี๋ยวหาให้ได้นี่เลย
<laughs> อ่า ห้านขายพวกอ่าซีนหมูก็มีอยู่ห้านเดียวพี่น้องมื้อนี้ คุณเนาะ คุณครับ ร้านนัดกับเวลาซื้อกับข้าวกับน้ำก็มาซื้ออยู่นี่เนาะพี่น้องประจำ เอาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เดินทางกลับเลยเนาะพาดพี่น้องเอ้ยบ่จักน้ำบ่จักถ่านเนาะอ่าแต่ย่านแต่ถ่านตกพี่น้องเอ้ยถ่านก็เอาอ่าใส่ยางมัดเอาเนาะ พาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาซื้อก็อ่าบ่ได้หยังหลายพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว